Salmon Podcast มันสดอร่อย
อันยองฮาเซโยเพราะว่าคุณเมื่อกี้คุณบอกคุณเป็นคนอะไรเกาหลี
ผมเป็นคนเกาหลี
เพราะพ่อคุณเป็น
เชจุงอ๋อย
เชจูอ๋อย
เชจุงอ๋อย
<laughs> ผมฟังนะ
สุดยอด
ฟังนะ
15 minutes จะมีซีซั่น2อยู่ไหมครับ
อ้าวของเราซีซั่น2เราไม่ใช่
ซีซั่น2ไปแล้วนะครับ ซีซั่น2มีไปแล้วนะครับ
15นาทีสุดท้ายนะครับ คู่สุดท้ายแล้วครับ
ท่านผู้ชมซีซั่น2มีไปแล้วนะครับซีซั่นที่จะเกิด
ไม่น่าเชื่อฮะ
ต่อไปจะเป็น
ไม่น่าเชื่อฮะที่ 3 นะฮะ
ซีซั่น 3นะครับเอาละครับ
หรือจะ 2.5 ฮะ
2.5 ก็ได้นะครับผมคุณไข่น่ารักมากครับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ
มาแล้วนะฮะ
คุณเอิร์ธทันฐานุพงศ์นะครับน่าจะใช่นะครับ15นาทีสุดท้ายนะครับก่อนที่อะไรครับ ก่อนที่เสียงกูจะแห้งนะฮะใช้เสียงจากคอ
ก่อนที่จะ <laughs> คุณตะโกนนี่คุณตะโกนเยอะมากนะ
ใช้เสียงจากคอทั้งหมด
อันไหนคุณลองเปลี่ยนไปใช้เสียงจาก ท้องหน่อย
อ๋อ
คุณพูดอย่างนี้ได้ไหม
มาแววแม่สาวกาฬสินธุ์ด้อมน้องไข่
<laughs>
มกบังอีกไหมคะ
เนาะ มักบง
นี่เขาถาม
อุ้ยมกบังนี่คือเปิดหน้าครั้งแรกนะ
เปิดหน้าครั้งแรก
KFC เทป KFC
เทเคซีเทเคซีเลยเปิดหน้าครั้งแรกเลยน้องไข่
เทป KFC
โอ้นะครับ
พี่ อ้อยบอกว่าฉัน
อ๋อนี่เขาบอกจิบน้ำคุณมะม่วงมะนาวบอกจิบน้ำ ไม่มีนะฮะ
ประทานโทษ
การแสดงนะฮะ
ประทานโทษนะฮะประทานโทษ
แก้วเฉยๆนะฮะ แก้วหน้าม้านะฮะ
หุยคุณดูเหรอ
ผมดูประจำฮะ
จริงเหรอนึกว่ามีแต่แบบเด็กผู้หญิงที่จะดูเป็น target ส่วนมาก แก้วหน้าม้าคุณดูตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
Gender fluid นะ Gender fluid ผมดูตั้งแต่2 เดือน
ฮะ <laughs> แก้วหน้าม้านี่ก็คือที่แบบฟันเหยินๆอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบแปะเขาแปลงอุ้ย
ใช่ใช่ฮะ โอ้ยแล้วต้องโชว์หน่อยครับว่าใครเป็นคนเอามาครับ
คุณอะไรฮะ
ด้อมอ้อยฮะ
ดอมอ้อยฮะดอมอ้อย
คุณด้อมอ้อย โอ
โอ้้ย
ยเพื่ออะไรฮะ
เคยกินไม่ได้อยากกินวันนี้ <laughs> อันนี้ก็ไม่ใช่ชาด้วยฮะ
อันนี้เพื่อ ไม่ใช่นะฮะอันนี้ นะครับ
self improvement ฮะโอ้โห
โอ้โหอันนี้ต้อง
มาทางด้าน international
คือต้องดูก่อนว่าคุณจะปรับปรุงที่ไร skill นิสัยสันดาน
มันแปลว่าไม่เอาแปลว่ามันแปลว่าอะไรก่อน
shelf คืออะไรฮะ
self คือ
ชั้นวางฮะเขาบอกเวลาไปวางบน shelf อะไรเงี้ยฮะ ใช่ไหมฮะ
ใช่
shelf วาง shelf วางเงี้ยฮะ
แมนซัน self
improvement คืออะไรฮะการปรับปรุง
im นะ im ก่อน im
im นี่ im คืออชิตะฮะเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
ใช่ เฟี้ยวฟ้าวมหัศจรรย์พันเลาะเอ้ยมหัศจรรย์
มาจากการพันล้ออะไรของมึงฮะ อะไรฮะเนี่ย
มหัศจรรย์
มะพร้าวเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วอะไรหรือเปล่าฮะ
เขาเปลี่ยนล่าสุด
อ๋อเปลี่ยนอีกแล้วเหรอฮะ
เป็นอะไรไม่รู้
เอาเป็นคนนั้นแล้วกันนะฮะโอเค
ครับ พูฟ
พูบนี่คืออะไรฮะพูบ โอ้
ขี้
อ๋อพูเหมือนพูบพูบ
พู ปุ๊บ
POP
เมนต์ก็คอมเมนต์
เมนคือคอมเมนต์เพราะนั้นรวมกันนะครับ ชั้นวางคุณอิมที่กำลังอึอยู่ในคอมเมนต์อะไรฮะเนี่ยขอโทษนะครับ
ฉันวาง ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย self improvement เรื่องจริง
ไม่มีความ หมายครับ self improvement คุณอย่างที่ผมบอก
self คือตัวเรา improvement คือการพัฒนา
ครับก็อย่างที่ผมบอกคุณต้องดูว่าคุณอยากปรับปรุงอะไรนะครับความสามารถนิสัยสันดานนะครับ
อันนี้ผ้าของใคร
อะไรนะครับ
อันนี้ผ้าใคร
อันนี้ผ้าใครไม่รู้นะฮะแต่เท่าที่ผมดูถ้าคุณหลีตาดูงี้จะเป็นผ้ามัว <laughs> มองไม่ค่อยชัด
ผ้าชามัว
เฮ้ยคุณ หุยตายคุณน่ารักมากเลย1816 ไข่มุกน่ารักจ้า
โอ้ย อ่ะต่อ
คุณ
พัฒนาทางด้าน
ผมอ่านเนี่ยคุณต้องบอกผมก่อนว่าคุณอยากถ้าคุณอยากพัฒนาด้านข้างนะฮะมึงออกไปซะ
ข้าง
มึงกวนตีนอันนี้มึงกวนตีน
ด้านการพูดไม่ชัดได้ไหมอันนี้ถือเป็น self improvement ไหม
อ๋อไม่ยากฮะอันนี้ไม่ยากคุณห่อลิ้นแล้วทำลิ้นไก่ให้สั้น เพราะอะไรคุณบอกว่าคุณอยากพัฒนาด้านการพูดไม่ชัดคุณก็ฝืนเลยฝือพื้อพูงี้
ไม่ได้จะฝึกให้พูดไม่ชัดฝึกจากพูดไม่ชัดเนี่ยเป็นชัด
อ๋อถ้าอันนี้ผมไม่รู้นะฮะไปต่อเลย
ใครรู้แล้วก็บอกด้วย
ได้นะครับรู้จัก
5 ปี5 ปี
5 ปีก็เป็นเวลาที่นานแล้วคุณเอ้ย อายุแซลมอนพอดแคสต์
คุณเคยทำอะไรติดต่อกันเป็นเวลา5 ปีไหม
เคยฮะ
อะไร
ดู Salmon Podcast
ว้า เทปแรกของเขาคืออะไร
โอ้เทปแรกก็เทป โอ้เอือ
โอ้ย อึกอักอึกอักอึกอัก
อักเหมือนคนไม่ได้ดูจริงๆเฮ้ยแค่พูดไปเรื่อยๆแล้วก็ทำเป็นเลียเขาบอกว่า5 ปีดูมาตลอด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อายจังเลย
งั้นเปลี่ยนอันไหมเปลี่ยนไหมไหม
เปลี่ยนอันฮะ ครูวันเพ็ญสอนภาษาไทยรู้จักไหมเขาบอก
ครูฉันเหรอ
ไม่รู้ก็เขาถามมาเขาอาจจะต้องลองตอบกัน
ไม่ใช่ไม่น่าไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักนะครับ
ลงทุนเขาบอก
ลงทุนละคุณต้องรู้ว่าคุณจะลงทุนในอะไร
คุณลงทุนในอะไรคะ
ข้าลงทุนที่ดีที่สุดคือลงทุนในตัวเองนะครับ
ว้ายคมมากคมมากยังไงคะ
ก็คือ ลงทุนในความรักนะครับลงทุนในตัวเองอ่ะ ตัวเองก็
คุณมีความรักปะเนี่ยเอาดีช่วงเนี้ย
ผมเป็นคนมีความรักตลอดเวลานะครับความรักเผื่อแผ่กระจัดกระจายมากเลยนะครับผม
คุณมีความรักในแบบ romantic love หรือเปล่า
โอ้ผมมี romantic love ครับผม
<laughs>
ก็กูตอบมึงก็ไม่พอใจอีก
ครับผม
ครับผม
มันกลับด้านฮะ
สาวเมืองดินดำน้ำชุ่มนี่คุณหรือเปล่าฮะ
ว้ายเขารู้ได้ไงคะ
โอ้เขาน่าจะ search Google นะฮะ
อันนี้กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ดี <coughs> กาฬสินธุ์นี่ดินดำน้ำซุ่มปากกุมบอนคือแข่แกงหาง
อะไรครับ เฮ้ย
ปะอะไรประมาณนี้แหละ
มาได้แต่งใหม่เลยไหม กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม
อืม
ป่าคือคมซึ่งภูมิขามประมาณนี้กูจำเมโลดี้ได้แต่เนื้อจำไม่ได้
อืม <laughs> เออแต่งให้หน่อย
จากไปคุมซี่สุ่มเมืองขาม
อืม
โทร123กาฬสามกาฬสินธุ์เด้
เออสาธุ
อ
คนแปลกๆที่เคยเจอ
มึง อยากฟังไข่มุกท่องชื่อเดือนสดๆเอ้า
<laughs> คนแปลกๆที่เคยเจอ ก็คือไอ้ที่
คน แปลกๆที่เคยเจอแล้วนี่คอมเมนต์บอกว่าอยากฟังไข่มุกท่องชื่อเดือนสดๆคนแปลกๆสำหรับกูคือคนที่ท่องเดือนไม่ได้มกรากุมภามีนาเมษา
มันไม่ยาก มันไม่ยาก พฤษภา
มา
มิถุนา
มิถุนา
กรกฎา
กรกฎา
สิงหา
สิงหา
กันยา
กันยา
พฤศจิกา
พฤศจิกา
ธันวา
ธันวาตุลาไปไหนนะผู้ชมนี่คือปริศนาตุลาคมเดือนที่10เดือนที่เป็นปลายฝนต้นหนาวที่คนมักจะไปเที่ยวเขาค้อเที่ยวไปดูทะเลหมอก
แต่ฉันท่องเป็นภาษาอังกฤษได้
อ้าว
January February March April May June July August September October November and December มันต้องเป็นทำนองนี้นึงนะ
แล้ว September คือเดือน
เดือนนี้
จ้า
เดือนนี้
ซึ่งชื่อเดือนว่าเดือนนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ
เดือนนี้
เดือนนี้คือเดือนอะไรครับ เดือนอะไรครับ
กันยายน
คนแปลกๆที่เคยเจอครับผมโอเค
มัน มีฉันไปถามแล้วมันมีมังกรหรือเปล่าก็ท่องไม่ได้
อ๋อนะฮะเป็นเทรน
<laughs> ไม่ใช่เทรนนะเป็นความบกพร่องอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่เทรนเหรอ
<laughs> ด้านการเรียนรู้
อันนี้ ไม่ชื่อหัวข้อหรือบ่นหรืออะไรฮะปวดขี้นี่คือแค่นี้เลยไหม
เคยมีประสบการณ์ไหมแบบความแบบปวดขี้ที่แบบ มันทำให้เป็นปัญหาชีวิตอะ
มีแต่ปวดฉี่
เรามา
ผมเคยขึ้นสแตนลีด ไอสแตนจตุรมิตรอะที่เขาแปลอักษรกัน
อุ๊ย เท่ว่ะ
ครับผมก็จริงๆเป็นนิดหน่อยนะครับที่คือผมจริงๆค่อนข้าง
สี่จตุรมิตรอ่ะดูดิ
ครับ
ไปต่อ
คือ มันลงไม่ได้ไง
อ๋อมันต้องอยู่ตลอดอยู่แปลอักษรนู่นนี่นั่นอะไรว่า
แล้ว ใช่แล้วมันฉี่ไม่ได้เขาจะแล้วเขาฉี่เขาให้ฉี่ใส่ขวด
จริงปะ
จริง
อันนี้คืออินไซต์ของเด็กจตุรมิตรเหรอ
เอาก็มันลงไม่ได้คือมึงอยู่ตรงกลางของ 1,250 คนอ่ะ
หมายถึงในวันงานจริงใช่ไหมหรือว่าแค่ขณะตอนซ้อมก็ไม่ให้ลง
ถ้า ใช่ ตอนซ้อมก็ทำแต่ไม่ได้เคร่งมากมั้งกูจำไม่ได้แล้ว
<coughs>
แต่ตอนของจริงมันลงไม่ได้ไงคือถ้ามึงลงอ่ะรูนั้นมันก็แหว่งก็เรื่องนึงนะแต่มึงลงไม่ได้ไงมันคนมัน
มันต้องผ่านคนนู้นนี่นั่นเยอะแยะแบบผ่านไม่ได้อยู่แล้ว
อ้าวคุณไปลงหนังคุณยังไม่อยากลุกเลยใช่ไหมล่ะ
เข้าใจ
ผมไปลงหนังครั้งล่าสุดผมจะออกไปฉี่ผมถีบทั้งแถวลงหมดเลย
<laughs>
คนข้างๆกับผมไอ้ออกไปผมปวดเยี่ยวอย่างเงี้ย
ไปดูหลังตอนไหนอย่าชวน <laughs> ต่อ
ก็นั่นแหละมันก็แค่นี้ที่ฉี่ยาก
เอาก็คือแบบต้องอันนี้เป็นอินไซต์ของสี่จตุรมิตร
ใช่อ้าว
มันพูดยากเหมือนกันเนาะจตุรมิตรอ่ะ
จติละมุ
นี่คือพูดได้นี่สี่จตุรมิตรสี่จตุรมิตร
นักร้องเล่ามิตร นักร้องเล่ามิตรคุณเป็นนักร้องไหมนักร้องเสียงเพราะ
เสียงเพราะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกคนมาร้องแทนที
เอาอีกคนมาร้องแทนที่ อ้าว
โอเค
โอเค
ถ้าผมจีบคุณใครคุณอ๋อยจะว่าไหมครับ
ถ้าผมจีบคุณใครมุนก้อยจะว่าไหมครับ
เอานะครับ
เอาละครับ
คุณภวิชา
คุณวพิชา
ข้อแรกก่อนนะครับ
ข้อแรกครับ
คุณอ๋อยนะครับคือใครครับ
คุณอ๋อยนะครับเป็นพ่อของไอ้แก๊ป
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขานะครับอันนี้คือประเด็นเลยนะครับ
<laughs> ไม่ใช่พ่อของกู คุณอ๋อยไม่น่ารู้ไม่น่าเกี่ยวอะไรอะครับผม
ไม่น่าเกี่ยวอะไรนะครับ
ก็ไปถามพ่อดิฉันซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวนะคะเพราะว่า ดิฉันรู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิของตัวเราเองเราอยากจะเป็นแฟนกับใครเราอยากจะคบใครรักใครคุยกับใครก็เป็นสิทธิ์ของตัวเรา
อ่า
เรารู้สึกว่าคนอื่นเนี่ยก็ไม่มี ผลในการว่าจะมาอะไรยังไงกับตัวเรานะคะ
ครับผมอ้าวคนข้างๆในโรงหนังบอกว่าอย่าให้มีครั้งที่สอง
<laughs>
ผมก็เลยบอกว่าอ้าวก็ได้ก็อย่าให้มีครั้งที่สอง
ก็งั้นคุณไปฉีดก็คุณออกไปเลย
อ้าวแล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ
ทำไมอ่ะ
ครั้งที่สามนี่โอ้โหครั้งที่สามนี่ไม่ได้เลยครั้งที่สามนี่ไม่ควรใช่ไหมพอมีครั้งที่สี่ครั้งที่สี่นี้อย่าครั้งที่สี่นี้อย่า
ทำไมฮะ ปึ๊บ แล้วถ้ามีครั้งที่ห้า
ถ้ามีครั้งที่ห้ามึงกูยอมมึงแล้วอย่างนี้ไปฉีกเลย
อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
คือ ยัดห่า
อ๋อเหรอ
คือยัดห่าคือยัดห่า
มันทำไมอ่ะ
เขาโดนแกล้ง
อ๋อเหรอ
ในไอ้นี่ไงพวกบ้านบันไดแดงคุณไม่ดูไอศครีมไหม
ไอ้ผีใช่ไหมน่ากลัว่
ใช
แต่ก่อนช่อง YouTube มันดังมากเลยนะ
จริง หูลำโพง 7-8 ตัว
ไม่ใช่
คือดังอ่ะคือแบบหนวกหู
เขาเรียกว่ามีชื่อเสียง
อ๋อ
เออโอ้ยว่า
อ้าวมาไม่ทัน มาไม่ทันไม่ต้องเสียใจไป
อ้าว
ไว้มาใหม่แล้วมาดูด้วยหนา
มา ติ้งตัง
มาไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมา
อ๋อยะ
มาสิจ๊ะมา
นะ นะเออเออ
ดูกันเลยนี่ ผมเดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะพูดเป็นกร
เอาจากนี้เอาจากนี้นะมา
ผมจะพูดเป็นกรแต่กรผมจะไม่เดินหน้าไปไหนเลย
ญี่ปุ่น
อันว่าพูดถึงประเทศคือญี่ปุ่น
อืม
โถญี่ปุ่น
อืม
ยี่ยุ่นญี่ปุ่นหนา
อ๋อ มันยังไงต่อ
อันญี่ปุ่นอยู่ในเอเชียมา
เออ อืม อืมใช่ใช่ใช่ถูกความรู้
ญี่ปุ่นหนา อยู่ในทวีปเอเชีย
<laughs>
นี่คือเรื่องของญี่ปุ่นเหรอครับ
อ่ะถูก
ครับผม
ก็ได้ความรู้นะได้ความรู้ว่าประเทศญี่ปุ่นอยู่ในทวีปเอเชีย
ได้ความรู้ ถูกต้องฮะ
อ่ะไปกันต่อ
ครับผม
แซลมอน
แซลมอน
ที่จริงอ่านออกเสียงว่าอะไรแซลมอน คุณออกเป็นแซลมอนได้ไหม
อันว่าพูดถึงสัตว์คือแซลมอน
เอ้ยอย่า <chuckles>
กินแล้วมึน
เออ
เอ้ยไม่ใช่อันนั้นเหล้า
อ๋อ
ถ้ากินเหล้าไม่อร่อยให้กินเรา
เฮ้ย ไปทางแบบอย่างนั้น
เพราะว่าเรา คือแซลมอนอร่อยเอ่ยนี่เป็นไงจบแม่งงี้เลยจบแม่งงี้เลย
เอ้ ยอืม เดี๋ยวแป้งเลย อ๋อง The Matter
อันว่าอ๋อง
อืม
ชอบเล่นมุกกวนส้นตีน
อ้าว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 
แถมตัวเขาก็ชอบไปปีนผา
ถูกก็ปีนทุกอาทิตย์
ปีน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 ไปแล้วปีนมา
ปีนไปมาไปมา
ร่วงหน้าผา
เออ
ดังแควกเจ็บจังเบยเย้ เอา
สุดเฉย
สุดเฉย โหอย่างสุดสุดสุดเฮ้ยสุดเฉย
<laughs>
เฮ้ยสุดเฉยสุดเลยสุดสุดสุด
<laughs>
เฮ้ยแบบว่าดีจัดดีสุดสุด ตูดตูดตูดสุดสุดดีจังเลยนี
นี่ มันไม่ไปไหนจริงด้วยนะเรื่องราวมึงเนี่ย
่ ไม่ไปไหนไม่ไปไหนไม่ไปไหน
เขาบอกว่าหลวงแก๊ปโบ้ประวัติวาทการ
ประดิษฐ์หรือเปล่า
<chuckles>
ไปประวัติเพื่อ
อ๋อประดิษฐ์อ่าน
ไปประวัติเพื่ออะไร
ขอโทษอ่านผิด วิชาที่ชอบนั้นคืออะไร
อ้าวคุณชอบวิชาอะไร อ๋อคุณเอาลองไหมคุณไปทางก่อนไหม
จะ <laughs> มันติดแค่มันติดมา อันวิชาที่พี่แก๊ปนั้นชอบ
อ้าว
คุณช่วยบอกให้ฉัน รู้ได้ไหมหนา <laughs>
ถ้าจะพูดถึงวิชาที่เรียนมา
อืม
คือภาษาไทยนั้น
จำจงดี
เอ๊
พี่โจสายนาย
อ้าวไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
<laughs> ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
อ้าวเขาบอกว่าอาจารย์ทอมต้องภูมิใจ อ้าว
เอาเป็นว่าอาจารย์ทอมต้องเขาแต่เขาไม่ใช่ครูแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่จบ
นะครับเฮ้ยคุณอยู่ไหนเนี่ย คุณทอม
เขาดูอยู่ไหมเขากลับหรือยังเขานั่งทำงานอยู่
ยังอยู่ไหม นั่งทำงานอันนี้คืออะไรฮะเขาเล่นเปียโนอยู่ไหมหรืออะไรฮะ
เขาเล่นผี
อ๋อเล่นผีหลอกหรือเขาเป็นหุ่นชักหุ่นเชิดโจหลุยวะฮะอันนี้อะไร
เพื่อนสนิทของแก๊ป คือไข่ไหมอ้าว
อ้าว คือคุณไข่ที่สนิทมากๆหนา คือ
ขอบคุณนะไอ้แก๊ป ดีใจว่ะ
ดีใจนะสนิทกัน happy จัง เอา
ความสามารถพี่คุณเหนื่อยปะคนฟังเขาเหนื่อยปะ
เฮ้ยสนุกเพลินๆเลยมาเพลินๆเลย
เอาสนุกเหรอ ไปคิดแทนเขาซะแล้ว
ลองดู
ความสามารถพิเศษของพี่แก๊ป
อ้าวคือการแรปแชบแชบสแบบหา
แปลว่าอะไรวะ
แลบแลบแลบแป๊บแป๊บสแบบว่าสแบบว่าแลบแลบด้วยแก๊ปเอ่ยนี่เป็น้ไง
โอ ขอเป็นฉ่อยแทน
อ้าวเจอเจอเจอเอิงเอ้ยวันนี้จะพูดเรื่องโรงเรียนเอ้าโรงเรียนละโรงเรียนเอ่ย
อ่ะ จริงจัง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 
วีรกรรมที่โรงเรียน ไอ้ตอนที่เรียนแล้วก็มีกรเอ้ย
จริงจังจริงจังจริงจัง
มีกรแล้วก็ลองไปเอ้าลองทำไมไม่เข้าใจเอ่ยเฮ้ยจิงจองจิงจองจิงจองจิง
ติ้งดองติ้งดงติ้งดงติ้งดง ติ้งดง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 
ไม่ได้เฮียเลยฟัง 15 minutes มาสักพักแล้วเคยแอบสงสัยว่าทำไมพี่ๆอ้าวนี่กวนกันซะแล้วคืออ่านเม้นอยู่ก็กดหนีไปเลยคือฟัง 15 minutes มาสักพักแล้วเคยแอบสงสัยว่าทำไมพี่ๆพูดไปเรื่อยได้ขนาดนั้นแต่สนุกมากเปิดฟังตอนทำงานเพลินมากอ้าวยินดีนะครับขอบคุณครับ
ล่ะครับขอบคุณครับ
เมื่อยเราไม่เมื่อยเหนื่อยเราไม่เหนื่อยทำสแตมป์ยังเหนื่อยกว่านี้อีกครับ
เหนื่อยเราไม่อ่ะ เอ้ยนี่มันคุณเดวิดปะ
ใช่คุณนารุโตะเดวิดนะครับ
สุดยอด
คุณอยู่ที่ประเทศใดกันแน่นะครับ
สุดยอดสุดยอด
Hello bonjour 你好นะครับ
อืม
อิชลบดิชเชื่อแตมหรือชอบเพลงสิบพงดูจะให้จะพูดอะไร
<laughs> พี่พี่
ก็ไปเท่าหัวใจที่มี
พี่พี่ I love you 사 랑해 บองซาเฮโย
ยังไงเงี้ยสิ่งใดใจใน บองสลันโอน ประมาณนี้แหละเหี้ย
<laughs> 사랑해요
จะใจพูดยังไง จะไปเช่าหัวใจช่วงนี้
เพลงพี่บี้อ่ะจริงๆมันเป็นเพลงที่ catchy มากนะ
แคชชี่มาก
มันจำมากเลยอ่ะ
คือจำมากแต่มึงจำไม่ได้แค่นั้นเองเมื่อกี้คือจำมากแต่ว่าจำไม่ได้
ไม่มันจำได้ไง
อ๋อ
แต่มันอาจจะจำได้ไม่หมดอ่ะเหมือนเดือนแหละ
โอเค เอา
พอดแคสต์เขาว่า
พอดแคสต์เขาว่าพอดแคสต์เนี่ยคุณจริงมีมานานนะครับแต่ก่อนวิดีโอพอดแคสต์เนี่ย
เหลือ20วิสุดท้าย
อ๋อเหลือ 20 วิสุดท้ายนะครับ
อ๋อนี่สเปซสุดท้าย
สิ่งที่เราจะทำนะครับคือ
ร้องเพลงเป็น birthday ไหม
19 18 17 16 15
เราร้องเพลง Happy Birthday เอาเป็น Happy Birthday to you
14 13
Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday
12 11 10 9 8 7 6
ตึงตึง
5
Happy birthday to you
4 3 2 1 เป่าเทียนเปลี่ยนเป็นเป่าไมค์สวัสดีครับ เจอกันใหม่ Salmon Podcast ครับ
เย้ ไปละ เย้
And that's 15 minutes wasted.